โอเคไม่พูดเยอะมาแล้วครับสี่ศูนย์แปด ถ้าใครกวนประสาทนะฮะเดี๋ยวหินอันนี้จะลอยไปหาคนนั้น นะครับ ตอนนี้ก็ที่วัดคลองนงนะครับมีการสวดพระอภิธรรมศพหลวงพ่อสำราญนะครับท่านเพิ่งเสียไปเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาที่ผ่านมานะครับเอาไว้ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมาร่วมงานศพกันได้โอเคมาแล้วครับสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ อ่า มีตั๋วขึ้นเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงให้เป็นที่เรียบร้อย
โอเค
ขบวนรถที่
ตามเวลานะครับตอนนี้
หนึ่งขบวนรถท้องถิ่นทดลองขบวนที่สี่ศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมแสงมา
ขึ้นเลยครับลุงขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
สถานีนครสวรรค์
อ่า ลุงขึ้นไปได้นะครับนะหนึ่งคน
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ความแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอเคตามเวลานะครับสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ อ่า โอเค โอเค ได้เวลาออกได้ฮะรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ปิดท้ายด้วยขบวนนี้นะครับในค่ำคืนนี้ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทด้วยนะครับ อ่า
ขบวนรถออกจากสถานีชุมแสง
จะหาคลิป ลงคลิปเรื่อยๆ
รับส่งผู้โดยสารที่สถานี
นะครับ ออกตามเวลานะครับอ่า
นครสวรรค์ สถานีชุมแสง
โอเค อ่า ปิดท้ายด้วยสี่ศูนย์แปดนะครับคืนนี้ฮะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีคลิปเซอร์ไพรส์นะครับจะจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเราดูกันเลยโอเค bye bye